สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตุ๊กกี้สุดารัตน์โพสต์คลิปร่วมฟังสวดพระอภิธรรมโรเบิร์ตสายควันแต่กลับโดนโฟกัสที่ด้านหลังเป็นเรื่องที่สร้างความโศกเศร้าให้แก่วงการบันเทิงและวงการตลกเป็นอย่างมากหลังจากที่บอลเชิญยิ้มได้ออกมาประกาศว่าโรเบิร์ตสายควันหนึ่งในสมาชิกนั้นได้เสียชีวิตลงแล้วคนในวงการบันเทิงตลกและแฟนคลับต่างร่วมไว้อาลัยและแสดงความเสียใจซึ่งล่าสุดทางด้านของตุ๊กกี้สุดารัตน์บุตรพรหมได้ออกมาโพสต์คลิปหลังเจ้าตัวได้เดินทางไปร่วมงานฟังสวดพระอภิธรรมโรเบิร์ตสายควันโดยก่อนกลับทางด้านตุ๊กกี้สุดารัตน์ก็ได้ออกมาโพสต์คลิปร่ำลาพี่น้องตลกที่ไปให้การต้อนรับแต่ทว่างานนี้กลับทำเอาชาวเน็ตถึงกับโฟกัสผิดจุดเพราะคนสุดท้ายที่ยืนอยู่ในคลิปนั้นมีหน้าตาที่คล้ายกับโรเบิร์ตสายควันจนทำเอาแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ